ยิปซี คีรติ วิวาห์หวานริมทะเล แต่เจอช็อตไม่คาดฝัน ทำแขกกรีดลั่นงาน สละโสดเป็นอีกคู่ค่ะ ยิปซี และแฟนหนุ่มอย่างนิโคลัสฮอล หลังคบหาดูใจกันมาเกือบ ห้า ปีนะคะ ในที่สุดก็ฝันฝ่าอุปสรรคต่างๆ แล้วก็เข้าสู่งานวิวาห์จนได้แล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาฉลองกันแบบเรียบง่ายนะคะ กับครอบครัวและเพื่อนสนิทค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา จัดงานที่ริมทะเลสมุย ตามความฝันของเจ้าสาวอย่างยิปซีนะคะ นอกจากนี้ความหวานบ่าวสาว ในช่วงค่ำคืนของงานปาร์ตี้ จังหวะที่คู่บ่าวสาวกำลังแบบตัดเค้ก แต่งานนี้กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นก็คือ เค้กแต่งงานคว่ำ ทำบ่าวสาวตกใจแรงเวอร์ และคนทั้งงานต่างพากันกรี๊ด แต่บ่าวสาวก็ไม่ซีเรียส หยิบเค้กที่คว่ำกินอย่างอร่อย มือเลอะหน้าเละเทะเป็นโมเมนต์ที่ฮาสุดๆไปเลย จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ